ได้เห็นอะไรมากกว่า2ยกที่ผ่านมาครับ นี่ครับทางด้านดอกไม้ไฟก็เดินเร็วขึ้นครับเพราะว่าโดนแข้งขวาของน้ำพุก่อนครับซ้ายมา ช่วงต้นยกนี่เตะกันทีน้ำกระจายแล้วครับ โยกเข้าไปครับเกี่ยวได้ ศอกซ้ายฟันอีกแล้วครับน้ำพุซ้ายคืนมาเกี่ยวได้ครับดันยกไม่มีจังหวะโต้ครับน้ำพุ
เอาละครับเริ่มจะมีหมัด ศอกมาเหมือนกันดอกไม้ไฟขยับเข้าไปวงในแต่ดูการไล่แขนนะครับของน้ำพุโอ้ทำให้ดอกไม้ไฟก็ยังตีไม่ได้ต้องงัดความเก๋าเข้ามาช่วย ดอกไม้ไฟไม่สนขยับเร็วขึ้นเตะเจาะยางนะครับ โอ้โหน้ำพุมีขวาคอยดักบวก
เนี่ยพยายามจะขวางหน้าครับศอกซ้ายมาเหมือนกันครับดอกไม้ไฟ ลากมาตีได้ไหมครับตีไม่ถนัดไม่ชัดเจนกรรมการแยกก่อนครับแล้วก็เดินอีกต่อเนื่องครับ ขยับ นี่ยกที่3ครับออกได้ต้องออกครับซ้ายยาวๆอัดเข้าไปก่อน
สายจัดจ้านก็ต้องขยันออกหน่อยนะครับโอ้จิ้มหน้า จิ้มลำตัวน้ำพุชกในเกมตั้งรับแล้วก็มีศอกนี่ยังมาเรื่อยๆมาต่อเนื่องนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เรียกว่าสับออกมาแต่ละดอกนี่ธรรมชาตินะครับไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับนึกจะออกก็ออกเลยครับ
นี่ครับสับได้ทุกจังหวะจริงๆครับศอกของทางด้านน้ำพุ ไหล่แขนดอกไม้ป่าไม่สนครับเป้าหมายคือเดินจับนายตีครับ
ดอกไม้ไฟนะครับก็พยายามจะเบียดเข้าไปลำตัวบ้างหน้าบ้าง
ดอกไม้ไฟครับ
เสียบเข้าไปโอ้โห น้ำพุก็ไล่แขนแล้วก็แทงโต้คู่นี้นี่หนังชีวิตแน่นะครับดูกันยาวๆใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้ครับถ้ายังไม่ยุบไม่ย่นก็ต้องเบียดสู้กันแบบนี้แหละครับโอ้ทั้งนอกทั้งใน ออกอาวุธนี่ตอนนี้ก็ยังถือว่ายังใกล้เคียงกันแล้วครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่ครับ
เนี่ยใครเตรียมตัวไม่ดีซ้อมมาไม่ถึงครับยุบได้แพ้ทันทีครับดูครับศอกฟันเข้าไปครับดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟจับในได้ครับบิดดึงเสียบซ้ายเติมเข้ามาพยายามจะไล่แขนกดแขนครับซ้ายยัดเข้าไปอีกทีพยายามจะฟันศอกครับดันออกครับแล้วก็วางแข้งซ้ายยาวๆ ช่วงปลายยกที่3เกี่ยวได้ครับศอกขวาฟันเข้าไปครับโอ้โหจังหวะนี้ครับยังโดนไม่เต็มครับยังไม่เข้าจุดสลบยังไม่โดนจุดสำคัญครับศอกขวาของน้ำพุนี่ถากไปถากมาครับดูครับโอ้โหสอแววจะไม่ครบยกอีกแล้วครับ
ยกนี้นี่มาเป็นชุดๆนะครับเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปจังหวะบวกศอกบวกหมัดแลกกันนะครับเมาแล้วครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นเลยครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันวงในมันตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนเอาแล้วครับเกมเริ่มเดือดมาตามลำดับแล้วนะครับในช่วงปลายยกที่3ดอกไม้ไฟเดินเร็วขึ้นนะครับ พักกันสักครู่นะครับด้วยน้ำพุเปิดเกมออกแข้งขวา ขยับเข้าไป เตะตัดล่างโอ้โหเอาแล้วครับเสียหลักนี่กรรมการต้องเบรกเกมนะครับเอาเดินเข้าไปโดนศอกอีกแล้วครับศอกนี่แม่นจริงๆนะครับโดยเฉพาะศอกซ้ายและหมัดขวาเตะขวาต่อยขวา ดอกไม้ไฟเอาขยับเข้าไปซ้าย มีเตะซ้ายต่อยซ้ายน้ำพุนี่มีแข้งขวาแม่นนะครับยกนี้นี่ออกสวยๆหลายดอกโอ้ดูครับเตะขวาต่อยขวาดอกไม้ไฟก็เตะซ้ายต่อยซ้ายเอาแลกกันซ้ายกับขวาแล้วครับ
นี่ครับยกนี้ครับน้ำพุไม่ถอยแล้วครับเดินเปิดเกมเข้าหาครับสิ่งที่สำคัญครับคือศอกของเขาครับ ขวางหน้าครับดอกไม้ไฟตีได้ไหมตีไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับกรรมการเบรกเกมแยกก่อนครับแล้วก็เดินต่อเนื่องครับน้ำพุพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับโยกโดนแข้งซ้ายก่อนครับโต้ขวาขึ้นมาซ้ายยาวๆเกี่ยวได้โต้ขวาคืนไปครับโอ้โหทันกันจริงๆครับคู่นี้ครับซ้ายอีกแล้วครับต่อยซ้ายต่อยซ้ายของดอกไม้ไฟถือว่าทำได้ดีครับโอ้โหแล้วก็เข่าลอยลูกนี้ของน้ำพุ จับในได้เด้งเข่าขวาพยายามจะขวางหน้าป้ายหน้าครับแต่ว่ามันติดอยู่มุมกลางครับกรรมการลากออกมาก่อนครับ
น้ำพุนี่ก็ดูว่ายิ่งชกก็ยิ่งจะได้ใจนะครับตอนนี้เดินขยับเข้าไปโอ้แทงซ้ายมาดูลูกขวางดอกไม้ไฟนะครับทำให้น้ำพุก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดขยับเข้าหาเดินต่อเนื่องโอ้ศอกมาอีกแล้วนะครับศอกซ้ายแทงขวาดอกไม้ไฟพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับเกมการชกก็ยังถือว่ายังเบียดกันอยู่นะครับพอถึงตอนนี้เอาขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับต้นยกนี่เป็นน้ำพุเดิน ปลายยกเป็นดอกไม้ไฟนะครับขยับเข้าหาโอ้ยเอาละครับทั้งแข้งทั้งเข่าออกสู้กันอย่างสนุกเร้าใจเลยครับ
ครับใครเตรียมตัวมาไม่ดีซ้อมมาไม่ถึงครับถ้ายุบถ้าย่นนี่มีสิทธิ์แพ้ได้ทันทีครับวางแข้งซ้ายก่อนครับโต้ขวาขึ้นมายังไม่ชัดเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ครับขวาพอได้ครับ ดันดันเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยหมัด 1-2
ดูแล้วมวยคู่นี้นะครับว่าสองภาคนี่จะไม่พอนะครับเพราะการออกอาวุธนี่ก็ทันกันจริงๆขยับเข้าไปดอกไม้ไฟโอ้ยมีศอกไปด้วย อาท้ายน้ำพุก็มีโต้ขวาเบียดเข้าไปอาวุธคล้ายคลึงกันเลยนะครับอยู่ผิดกันแต่ว่าซ้ายกับขวาเท่านั้นเลยครับคู่นี้
นี่ครับแทงแล้วยัดตั้งกำแพงคาครับ30 วิสุดท้ายของยกที่4ครับยกสำคัญของ muaythai ครับพยายามจะ เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับดอกไม้ไฟจิ้มหมัดซ้ายดันจับในใครตีใครครับจังหวะนี้ไล่แขนตีได้ไหมครับ ช็อตสุดท้ายตีกันไม่ได้กรรมการเบรกเกมครับ เดินต่อเนื่องครับดอกไม้ไฟโยกเข้าไปขยับขยับแข้งขวาของน้ำพุมาก่อนครับดักแทงซ้ายอีกทีครับซ้ายคืนไปเหมือนกันโอ้โห เตะขวาแล้วพับคาไว้ครับจังหวะนี้ของน้ำพุถือว่าทำได้ดีครับแล้วก็หมดยกที่
เกมตั้งแต่ต้นยกเลยครับมีแข้งซ้ายนำไปก่อน น้ำพุอาศัยความเก๋าดูขยับหลอกล่อนะครับ นี่นะครับไม่รีบร้อนขยับขยับคอยคุมเกมเอาไว้ ดอกไม้ไฟเดินเข้าไปก็โดนแข้งขวา
นี่ครับดูเหมือนจะมั่นใจกันทั้งสองมุมเลยครับทั้งดอกไม้ไฟเองแล้วก็น้ำพุครับแต่ว่า ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นครับ โยกหาจังหวะครับมั่นใจในผลงานทั้งคู่ครับ ยืนห่างกันคนละฝั่งฝ้าของเวทีแล้วครับ
ดูว่าน้ำพุจะคุมเกมนะครับ มั่นใจนี่มีขยับหลอกมีขู่ด้วย ดอกไม้ไฟเองก็เดินเดินขยับขยับแล้วก็ออกมาเต้นด้วยความมั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวก็รู้นะครับ ใครจะคิดผิดคิดถูก น้ำพุดูจะมั่นใจมากกว่าดอกไม้ไฟขยับเข้าหา ขยับเต้นอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
เนี่ยมั่นใจทั้งสองมุมครับ อยู่ที่กรรมการแล้วครับว่าจะชอบแบบไหนครับ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะเป็นผู้ชนะ
กรรมการบรวัตรต้องสับมือให้ทั้งคู่นั้นชกกันอีกนะครับเวลานี่เหลือเกือบ2 นาทีนะครับนาทีครึ่งเลยครับ ดูลีลาการเต้น
เนี่ย ภาคที่2น่าจะไม่พอแล้วครับ เชื่อว่าแพ้ชนะวันนี้นี่มีผู้คาใจอีกแน่นอนครับ
เดี๋ยวก็รู้นะครับใครจะคิดผิดเริ่มจะขยับเหมือนกันดอกไม้ไฟ ขยับขยับเข้าไปแต่ก็ ยังไม่ออกอาวุธนะครับโอ้ยเอาละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับ น้ำพุเขาก็ดูจะมั่นอกมั่นใจเหลือเกิน พอยกที่4ก็ทำได้สวยนะครับ1 นาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับ คู่รองของรายการดอกไม้ไฟไอสรารีสอร์ทกับน้ำพุไกรสิริภพบ็อกซิ่งยิมกรรมการปรวัตรแขกสินธรนะครับสับมือให้ทั้งคู่นั้นชกกันนะครับบอกเวลายังเหลือตั้ง1 นาทีนะครับคุณจะเต้นกันทำไม
เนี่ย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับไม่กล้า เพียงพล้ำเลยครับเพราะว่าแข้งเดียวตีนเดียวนี่มีผลถึงแพ้ชนะได้ทันทีครับ ทีมงานทั้งสองมุมครับทั้งแดงและน้ำเงินก็ มั่นใจในผลงานแหละครับแต่ต้องมีคนคิดผิด
เอาละครับดูขยับไป เหลืออีก20 วินาที ไม่ออกอาวุธกันนะครับเต้นขยับหลอกอย่างเดียว ดอกไม้ไฟเองก็จะมั่นใจนะครับออกมาชกในเกม ตั้งรับแล้วก็ไม่ออกอาวุธเลยครับ ก็มีขู่ไปเรื่อยดูน้ำพุขู่ไปเรื่อยนี่นะครับแลกกันคนละแข้งนะครับซ้ายกับขวาครบ5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการปรวัตรแขกสินธรนะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2มากรรมการคนสุดท้ายนะครับ แล้วก็หันไปที่ น้ำพุไกรสิริภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนย้ำแค้นได้อีกครั้งครับ